สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมายูสคานั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดนะฮะมาเจอผมมาเจอรถเข้าใหม่นะวันนี้ก็ จัดกระบะ minor change โฉมชนป้ายแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนะครับ วีออสนะฮะเอ้ยไม่ใช่ นะฮะจะเป็นตัว NISSAN NAVARA NP300 นะฮะตัว Open Cab นะครับตัว Open Cab นะฮะปี 2021 นั่นเองนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับนะตัวนี้ก็จะได้เป็น push start นะครับ ราคานะฮะเปิดขายที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พันนะฮะได้เป็นตัวเครื่องดีเซล 2.5 นะครับ ได้เป็นโฉมใหม่ด้วยนะฮะรถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ปรับสภาพเลยเดี๋ยวป้ายทะเบียนผมโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะฮะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เห็นคลิปนี้อยู่สนใจกับเจ้าตัว NP 300โฉม Minor Change นี้ สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะฮะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ 389,000 นะครับ ได้เป็นโฉม Minor Change ไฟหน้านะครับ เป็นฮาโลเจนนะครับนะกระจังหน้าแบบใหม่นะฮะนี่ดูแบบดุดันดูแบบหล่อยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ สีดำนะ ตัวรถนะครับ ประวัติไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลย เราการันตี body โครงสร้างอยู่แล้วนะฮะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับนะ นี่นะครับ ตัวรถคมสันเส้นสายต่างๆ คมแบบนะฮะ นี่เลยนะฮะสีบางๆนะครับ ยาง Bridgestone นะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะฮะช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะฮะสวยๆเลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีโลโก้นะฮะอันนี้เห็นไหมโลโก้ลายน้ำนิสสันนะครับ นี่เลยนะฮะมีไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับเห็นไหม สีเสือต่างๆ สวยๆกุญแจ keyless นะครับ นะตัวนี้จะเป็นตัว Open Cab Cab เปิดได้นั่นเองนะฮะเพื่อนๆ นี่เลยนะฮะ นะ King Cab King Cab นะต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นตัว King Cab นะฮะ Cab คือจะกว้างกว่าแบรนด์อื่น แล้วก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะครับ มีจอนะฮะเกียร์ manual นะครับ มีกล้องถอยหลังให้แล้วก็นะฮะกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงมาให้เรียบร้อยนะฮะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆ ไม่มีขยับเลย นะครับนะเดิมๆนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะครับ นี่นะฮะฝาท้าย สวยๆแคสซีตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะนะครับแบรนด์เดียวที่แบบคัสซีคือแข็งแรงมาก มีกล้องถอยหลัง แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่สามารถล็อกนะครับประตูท้าย นะครับอ่ะช่วงลงช่วงล่างนะครับ นะสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทย 64 ท้ายซอยนะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันนะฮะเวลา 9 โมงถึง6โมงเย็นนะแล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 61,000 63,000 61,309 กิโลนะครับ เป็น push start พวงมาลัย multi cruise control นะครับ นะครับ เป็นเบาะผ้านะฮะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะตัวนี้ นะ น็อตเนื้อต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับนะแก้มเดิมๆนะฮะใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะนี่เห็นไหมนะครับ เครื่องจะเป็นตัวเครื่องนะครับ DGI DD DDTI VGS Turbo นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใครรู้นะฮะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นะครับ กับใครที่สนใจคันนี้นะฮะก็ กิ้งกลางมาได้เลยนะฮะ 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะก็ขอฝากด้วยแล้วกันกับเจ้าตัว Nissan Navara NP 300 2.5 E King Cab นะครับ เกียร์ manual ปี 2021 คันนี้นะฮะนะรถสวย รถสวยเดิม เลขไมล์60,000นะฮะ ค่าตัวอยู่ที่ 389,000 นะครับ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ผ่อนได้ถึง 7 ปีด้วยนะครับนะถ้ารวมอะไรทุกอย่างก็อยู่ประมาณ 7,000 นิดๆนะครับ ก็สนใจโทรหาผมได้เลย 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทย 64 ท้ายซอย นะฮะเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง6โมงเย็น ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ